อ๋อมัมเราจะไปไหนเนี่ย
ว่าจะเอาลำโพงบลูทูธไปส่งครับผม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปใจเย็นเอามานี่ก่อนมาฟังเสียงหน่อยดิเป็นไง เดี๋ยวค่อยส่งอันนี้เขาสั่งเหรอ
เขาสั่งครับผม
อ๋อเขา
สั่งกลับบ้านก่อนปีใหม่
สั่งกี่ใบมีออเดอร์กี่ใบอ่ะ
อันนี้3ใบครับ
3 ใบป่ะ
ส่งไปแล้ว1
ส่งไปแล้ว1ใช่ไหม
ครับผม
เห็นแต่ก็ว่าก็ถูกใจใช่ไหม
ครับ
ก็ถูกใจก็ว่าซื้อไปแล้วเปิดฟังในกลุ่มเพื่อนนิดเดียวเองเพื่อนขอซื้อต่อก็ว่าดังดีก็เลยต้องสั่งใหม่นะสั่งเพิ่มใหม่ครับผม นี่ครับผมนะ ใครสนใจครับผมใครสนใจนะเนี่ยช่างหม่ำครับผมนะนี่ครับผม ทำอย่างดีเลยนะสวยด้วยครับผมนะสวยงามนี่ อันนี้เป็นบลูทูธเป็น sub
3 นิ้วครับผม
3 นิ้วนะ sub 3 นิ้วเป็นตู้อะคริลิกเนาะเป็นตู้อะคริลิกเนี่ยไหนลองเปิดไฟดูดิ
เป็นพาร์ทเล็ก3นิ้ว
ไฟแสงสีฝั่งนี้ตู้นี้ก็ได้ โอเค มีไฟด้วยนะ สวยครับผมสวย อันนี้สีเราเลือกได้เนาะ
สีเลือกได้ตามใจชอบเลยครับผม
สีชมพูสีเหลือง
ได้หมดครับผม
สีแดง สีฟ้าสีน้ำเงินได้หมด
ครับผม
ตามใจนะใครอยากได้แบบไหนสีไหน แฟนชอบสีไหน กิ๊กชอบสีไหนก็สั่งได้เนาะ ครับผม บลูทูธ อันนี้มีแบตในตัวนะ
แบตในตัวครับผม
แบตเตอรี่ในตัวนี่พกพาง่ายครับผม ไปชายหาดครับผมนะงานปาร์ตี้เล็กๆงาน วันเกิดเล็กๆเนี่ยไม่รบกวนใครครับผมนะฟังเพราะ ฟังไพเราะสนอหูกำลังเป็นที่นิยมครับผมทุกวันนี้ ลำโพงบลูทูธไปที่ไหนก็เจอแล้วทุกวันนี้มีพกพาง่ายนะสะดวกครับผม นี่ สวยๆเลยนะสวยๆเลยไอ้ชี้แจงหน่อยชี้แจง
อันนี้เป็น ชุดบอร์ดตัวนี้5 โวลต์ครับ MT21
เอานะ
แล้วก็ตัวนี้มี DC Charge แล้วก็ AUX
เล็กนะรับคาราเกะต่อเพิ่มคาราเกะเข้าไปได้เนาะไม่เมยโอเค
ตัวนี้เป็น ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นไฟ LED
sub เซิร์ฟแยกอิสระเนาะ
ครับผม
กลางแหลมแยกเนาะ เสียงดีครับผมนะเสียงดี เสียงดีจึงบอกต่อครับผมราคาเป็นไงราคา
ตัวนี้ 3,100 รวมส่งครับผม
3,100 รวมส่ง
รับเอง 3,000
รับเอง 3,000 นะโอเครับเอง 3,000 ไหนลองฟังเสียงดูดิสมคำร่ำลือป่ะ ลองฟังเสียงกันดูครับผมนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม
หลับตาไว้ผู้สาว
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ก็ เป็นยังไงครับผมนะก็ลองใส่หูฟังกันดูเนาะ ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ